สวัสดีค่ะตอกสะเก็ดวันนี้นะคะ แมงมุมอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โอ้โหเลิศมากค่ะ วันนี้นะคะ แมงมุมจะพาไปเล่พระพุทธสิหิงค์ค่ะ1 ใน 3ของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ไปเล่ดีว่าค่ะ
น่าภาคภูมิใจเลยนะเจ้าค่ะ ที่ศาลากลางอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช มีหอพระพุทธสิหิงค์ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยพุทธศักราช 700 ในสมัยพ่อขุนรามคำแหง1 ใน 3ของประเทศไทยเชียวค่ะ
ก็มีความภาคภูมิใจนะคะ จริงๆแล้วพระพุทธสิหิงค์นะคะที่นครนี้เราถือว่าเป็นพระพุทธสิหิงค์องค์แรกด้วยซ้ำที่เราได้มานะคะณวันนี้ชาวนครถือว่าพระพุทธสิหิงค์เนี่ยจะเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของนครศรีธรรมราช พระพุทธสิหิงค์นี่จะเลยอยู่เลยประมาณสมัยอยุธยาตอนๆนะคะ เราได้มาจากประเทศศรีลังกาเลยค่ะ
พระพุทธสิหิงค์ที่เหลือมีที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ แต่ตอนนี้ได้มีการบูรณะใหม่ แล้วย้ายมาชั่วคราวที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราช ยังไงยังไงก็มาบูชากันนะเจ้าค่ะ
Okay.
จึงบอกเพื่อน